ก็ดีใจมากๆค่ะเหมือนหนูแบบตั้งเป้าไว้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าเราจะสร้างบ้านให้พ่อกับแม่แล้วก็สร้างให้ตัวเองด้วยออกแบบไว้2ชั้นค่ะก็หลังใหญ่พอสมควรค่ะ
จริงไหมคะ
งบสร้างบ้านน่าจะประมาณ6ล้านค่ะแต่ถ้าตกแต่งน่าจะเกินนั้น
เรียกว่าชีวิตยูกิมันก็ไม่ง่ายเนอะกว่าจะมาถึงวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะโอ้
เห็นก่อนนะ
สู้มากๆค่ะ
เห็นก่อนอันนี้
บางทีมันก็รับไม่ได้ค่ะแต่ว่ามันก็ชินแล้วค่ะ <laughs> มาได้เลยค่ะทีแรกมันเหมือนมันไม่ได้ให้กำลังใจแบบ100%ค่ะหนูก็พูดกับตัวเองว่าถ้าจะมานอยอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบปล่อยวางดีกว่า ก็ดีใจมากๆค่ะเหมือนหนูแบบตั้งเป้าไว้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าเราจะสร้างบ้านให้พ่อกับแม่แล้วก็สร้างให้ตัวเองด้วย
น้ำพักแรง
แรงของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นจริงค่ะ
เออ ดีใจมากขนาดไหนคะ
โอ้ดีใจมากๆค่ะแบบน้ำตาไหลค่ะ
ลงทั้งหมด17เสา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อลังการไหมคะบ้านนี้ออกแบบอะไรยังไงบ้างคะ
ออกแบบไว้2ชั้นค่ะก็หลังใหญ่พอสมควรค่ะ
จริงๆงบสร้างบ้านเท่าไหร่คะถามได้ไหมคะ
งบสร้างบ้านน่าจะประมาณ6ล้านค่ะแต่ถ้าตกแต่งน่าจะเกินนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็รวมๆก็10ไหม
น่าจะถึงค่ะ
ทำไมถึงเลือกแบบลงเสาเองแล้วสร้างเองแบบไม่ได้เลือกที่แบบว่าสำเร็จไปเลยอะไรอย่างนี้แบบ
ซื้อ
อ๋อคือหนูอยากทำตามใจหนูด้วยค่ะว่าแบบตกแต่งอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อะไรอะค่ะ
แต่ว่าบ้านที่ออกแบบมาเป็นบ้านที่เราช่วยกันออกแบบใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นส่วนมากเป็นหนูเลือกค่ะ
ภูมิใจในตัวเองขนาดไหนคะกับวัย17 18สร้างบ้านมูลค่าหลายล้านแล้ว
ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจค่ะที่ทำได้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างปลื้มใจกับลูกสาวคนนี้แค่ไหน
คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจค่ะเขาพูดตลอดค่ะพูดทุกวันว่าแบบทำได้แล้วนะความสำเร็จไปอีกขั้นอีกขั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กว่าจะมีวันนี้เราก็เหนื่อยค่อนข้างเจออะไรมาเยอะเหมือนกันใช่ไหม
เยอะเหมือนกันค่ะ
โพสต์ยาว7-8 ปีความรู้สึกของเราแบบมีวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างแฟนๆก็ให้กำลังใจเยอะมาก
ค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆที่ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกท่านด้วยนะคะยังไม่ได้ตอบเลยค่ะ
เพราะเหมือนในโพสต์ยูกิเขียนถึงบ้านหลังเก่าด้วยว่าแบบ
ค่ะ
แตกต่างกันตอนบ้านหลังเก่ามัน
ก็คือบ้านหลังเก่ามันจะเป็นบ้านไม้เก่าๆค่ะตั้งแต่สมัยก่อนๆเลยค่ะแล้วมันก็จะมีรูรั่วแล้วแบบ เวลาแบบร้อนอะไรค่ะไม่มีแอร์แล้วก็ต้องแบบเอากระดาษหรือหนังสือมาพัดกันเองอะไรค่ะเวลาฝนตกแล้วไฟดับเลยค่ะ
มาไกลไหมคะสำหรับชีวิตเด็กน้อยคนหนึ่งของเรา
ไกลมากๆค่ะดีใจมากๆที่มีวันนี้ค่ะ
จริงๆพอเราสร้างบ้านแบบตามแบบเรามีคิดแบบห้องนอนในฝันเราไม่เป็นยังไงต้องตกแต่งยังไงอะไรเงี้ย
มี ค่ะคือบ้านยังไม่เสร็จยังไม่ลงเสาเลยค่ะก็คือหาแบบไว้แล้ว
ระวัง
<laughs> ค่ะ
จริงๆที่เขาคุยกันเรื่องก่อสร้างต้องใช้เวลาระยะเวลานานแค่ไหนคะ
น่าจะประมาณ1ปีค่ะ
ปีหนึ่งในการสร้างบ้าน
ค่ะในการสร้างของแรงคนงานแต่ว่าในการเงินของหนู <laughs> ไม่รู้ว่าจะปีหนึ่งหรือเปล่า
แต่ทุกอย่างก็คือเงินสดหมดเลยเหรอคะ
คือบ้านค่ะ
ค่ะ
คือบ้านหลังนี้ก็คือที่หนูซื้อที่ดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่อุดร
ค่ะ
หลังจากนี้มีอะไรอีกไหมคะที่แบบ
อยากจะทำ
บ้านมีแล้วมีอะไรอยากจะทำอีกไหืมคะ
อ ม มีอะไรอยากจะทำที่ตั้งเป้าไว้ในอนาคตอยากทำร้านคาเฟ่ค่ะ
อา
อ๋อทำที่จังหวัดตัวเองบ้านตัวเอง
ค่ะสวยๆสักที่หนึ่งในอุดรค่ะ
แอบเห็นก็คือไป แวะๆมาอยู่แล้วก่อนหน้านี้แอบไปเห็นแบบไปคาเฟที่อื่นมา
ค่ะก็อยากทำเป็นของตัวเองค่ะ
อืมเป็นนักธุรกิจสาวเลยไหมคะตอนนี้เรียกได้ไหมคะเป็นนักธุรกิจแบบ
คิดไว้ค่ะ
จริงๆเราชอบแม้งานธุรกิจอะไรอย่างงี้
แล้ว
<laughs> ชอบค่ะ
เพราะมันจะแตกต่างกับงานร้องเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่การร้องเพลงก็ยังมีซิงเกิลออกมาแล้วให้ได้เห็นเรื่อย
ค่ะอย่างล่าสุดก็ใจแต่งค่ะฝากด้วยนะคะ
ๆค่ะ
อันนี้แต่งเองด้วย
ใช่ค่ะแต่งเองร้องเองแล้วก็เล่น MV เองร้องไห้เองค่ะ
เออ
เราเองทุกอย่าง
เราไปอินอะไรกับเนื้ออะไรตรงไหนไหมแบบต้อง
เออยังไง
คือ
ร้องไห้แบบ
เหมือนว่ามันเป็น ในความคิดของหนูด้วยที่หนูเขียนออกมาทุกตัวหนังสืออะไรค่ะก็เลยแบบรู้สึกซึ้งว่าเออทำไมเราคิดได้หรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือนั่งนั่งแต่งแต่งไปเรื่อย
ก็เรียก
ใช่ค่ะ
ว่าชีวิตยูกิมันก็ไม่ง่ายเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะโอ้
เห็นก่อนนั้น
สู้มากๆค่ะ
เห็นก่อนหน้านี้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับ drama เกิดอะไรขึ้นกับตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันเกิดอะไรแบบน้อยใจอะไรทำไมถึง
ใน
อ๋อ
เจอ
อืมมันก็มีมาเรื่อยๆอะค่ะในช่วงนั้นมันก็มีดาวน์ลงบ้างแต่ว่าตอนนี้มันก็แบบดีขึ้นแล้วค่ะเราเลือกที่จะไม่ไปดูดีกว่าอะไรค่ะ
ๆเวลาเจออะไรหนักๆเข้ามาเราให้กำลังใจฮีลใจตัวเองยังไงบ้างคะ
อืม ก็ทีแรกมันเหมือนมันไม่ได้ให้กำลังใจแบบ100%ค่ะหนูก็พูดกับตัวเองว่าเออถ้าจะมานอยอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบเออปล่อยวางดีกว่า
ค่ะ จัดการด้วยตัวเองได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบเราอายุยังไม่เยอะแต่บางทีเราเจออะไรหนักๆมาอะไรเงี้ยมันจะ
บางทีมันก็รับไม่ได้อะค่ะ แต่ว่ามันก็ชินแล้วค่ะ <laughs> มาได้เลยค่ะ
คือเวลาไปออกงานร้องเพลงก็จะหายใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แฟนๆก็เป็นห่วงบางทีเราโพสต์แบบเหมือนตัดพ้อเหมือนน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแบบเกิดอะไรขึ้นเรามีความเครียดอะไรกับตัวเองหรือเปล่า
แฟนๆเป็นห่วงเยอะ
อืม
ต้องการที่ระบายอะไรไหม
ก็มีบ้างค่ะ มันเหมือนมันอยู่คนเดียวด้วยช่วงนั้นก็เลยแบบไม่มีอะไรทำแล้วโพสต์ดีกว่า
ส่วนใหญ่เวลามีเรื่องเข้ามาเราปรึกษาใครหรือว่าคุยกับใคร
คุยคนแรกเลยที่คุยคือพี่สาวค่ะแล้วก็แบบพี่ๆที่เขาไปด้วยอะค่ะเป็นพี่ๆช่างแต่งหน้าพี่ๆทีมงานแล้วก็แบบคุยกับพ่อกับแม่ค่ะ
อย่างในไหทองคำสนิทกับใครแบบที่เรากล้าเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังมีไหมคะ
อืม ส่วนมากไม่ค่อยได้คุยกันกับพี่ๆในค่ายเท่าไหร่ในเรื่องส่วนตัวค่ะแต่ว่าในเรื่องส่วนตัวจะคุยกับพี่ๆที่มากับตัวเองมากกว่า
ค่ะ เอาที่สนิทกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
น้องกี้ขาขออนุญาตถามเรื่องสัญญากับทางค่ายเหลือเยอะไหมคะตอนนี้
อืม อืมหนูเซ็นไว้3 ปีค่ะ
ตอนนี้กี่ปีแล้ว
น่าจะถึงปีหนึ่งปีเดือนไหนนะเดือนมีนาหรือเปล่า
ดีกว่า
ค่ะ
ก็
เรียกว่าเร็วเหมือนกันเนาะยัง
ยังมี
ค่ะ
สัญญาก็ยังมีอยู่เนาะ
ค่ะ